มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะสำหรับหวยรัฐบาล งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆค่ะ และเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ ถ้าอยากถูกหวยรวยเบอร์กดติดตามไว้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยรัฐบาลงวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรมาฝากกันบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ หวยรัฐบาลนะคะ เลข 3 ตัวตรงค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะ เลข 3 ตัวตรงนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยค่ะ ไปดูตัวต่อไปเลยนะคะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เป็น 3 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ในงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเลข 3 ตัวนะคะ หมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ เลขเด็ดหวยรัฐบาลงวดนี้นะคะ ไปดูเลข 2 ตัวกันค่ะ เลข 2 ตัวตัวแรกเลยนะคะ เน้นๆชัดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ และเลข2ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับหวยรัฐบาลงวดนี้นะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ กับ2ตัวสุดท้ายเลขเด็ดค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ให้ครบหมดทั้งเลข3ตัวและเลข2ตัวแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ